บทต่อไปนะคะก็จะเป็นฟังก์ชัน scanf นะคะ ฟังก์ชัน scanf นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันที่พูดง่ายๆว่ามันเป็นฟังก์ชันที่รับข้อมูลเข้ามาจากแป้นพิมพ์ นะคะเราพิมพ์อะไรข้อมูลลงไปมันก็จะรับเข้ามา ซึ่งเปรียบเสมือนกับเหมือน ถ้าจำง่ายๆก็เป็นเครื่องสแกนอะ คิดไว้ว่าเฮ้ยเหมือนเครื่องสแกนสแกนรูปสแกนข้อความเข้ามาในเครื่อง นะคะ ภาษา C ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นฟังก์ชัน scanf คือการรับค่าเข้ามาจากแป้นพิมพ์นะคะ ซึ่งรูปแบบคำสั่งเนี่ย จะใช้เขียน ดังต่อไปนี้มาดู int ประกาศตัวแปรชื่อ num นะคะ แล้วก็ใส่ semicolon ข้างหลัง ตัวแปรจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ อันนี้ตั้งไว้เป็น num นะคะ ย่อมาจากคำว่า number แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน scanf เพื่อเก็บค่าเข้าไปในตัวแปร num นะคะ โดยใช้ %d อยู่ตรงกลางของ เครื่องหมาย คำพูดนะคะ %d ก็คือ อะไรเอ่ย ที่เคยเรียนมาแล้ว เป็นรหัส ที่ใช้เก็บ เลขจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็ใช้ semicolon อ๋อไม่ใช่สิ ใช้คอมมาคั่นตามด้วย and นะคะ ตามด้วยสัญลักษณ์ and แล้วก็ตามด้วย ชื่อตัวแปร วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วย semicolon นะคะ หรือถ้าสมมติว่าจะเขียนอีกแบบหนึ่งถ้ามีตัวแปรหลาย ๆ ตัวแล้วเราขี้เกียจ พิมพ์ หลาย ๆ บรรทัดเนี่ย สามารถใส่เข้าไปในบรรทัดเดียวได้นะคะ โดยประกาศ int ชื่อตัวแปร ab ถ้าสมมติว่ามีหลายตัวแปรอย่างเงี้ย ก็เอาคอมมาคั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วย semicolon หลังตัวสุดท้ายของตัวแปร แล้วก็เขียนฟังก์ชัน scanf เพื่อรับ ค่าของตัวแปรเข้ามานะคะ แต่ รหัสเนี่ยจะต้อง ใส่ตามจำนวนตัวแปรนะคะ ถ้ามี 2 ตัวก็ใส่ 2 ตัว เห็นไหมคะ แล้วก็เว้นวรรค %d เว้นวรรค %d แล้วคอมมาคั่นเหมือนเดิม and เก็บไว้เข้าไปในตัวแปร a เก็บไว้เข้าไปในตัวแปร b นะคะวงเล็บปิด แล้วก็ semicolon ส่วนสำหรับ ที่เป็น ตัวแปรชุดรูปแบบตัวอักษรนะคะ ที่เราจะใช้ char เก็บรูปแบบตัวอักษรยาวๆนะคะ ตัวอักษรยาวๆที่ไม่ใช่ตัวอักษรตัวเดียวนะคะ ก็ใช้คำว่า char แล้วตามด้วยชื่อตัวแปรตัวนี้ str เนี่ยย่อมาจาก string นะคะ จะใช้เป็นตัวแปรชื่ออื่นก็ได้แล้วแต่ นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เป็น ครู Give จะเรียกว่าก้ามปูอ่ะ ให้มันเข้าใจง่ายเนาะแล้วก็ก้ามปูใส่จำนวนที่เก็บตัวอักษรลงไปนะคะ ตัวแปร str เนี่ยเก็บตัวอักษร 30 ตัว ถ้าเกินนี้มันจะไม่เก็บนะคะ แล้วก็ตามด้วย semicolon เหมือนเดิม Print enter a string ก็คือ print ตัวอักษรคำว่า enter a string ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ผู้ใช้รับรู้ว่า จะต้องกรอกอะไรนะคะ ขึ้นมา 1 บรรทัดแล้วก็ค่อยเก็บตัวแปร ตัวอักษร ตัวอักษร string นะคะ ก็ใช้ %s เข้าไปใน ตัวแปร string str นะคะ ทีนี้ถ้าจะแสดงผลออกมาว่า เราใช้ scanf ถูกต้องไหม แล้วมันสามารถเก็บ เข้าไว้ในตัวแปร str ได้ไหม ก็ให้สั่งคำว่า printf ออกมานะคะ Here is your string ตามด้วย สัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับแสดงผลออกมาสำหรับ ชุดตัวอักษรยาวๆเนี่ยใช้ %s นะคะ ตามด้วย ชื่อตัวแปรนั่นเอง จบด้วย semicolon นะคะ ทีนี้มาดูรูปแบบการใช้ scanf ให้สวยงามนะคะ ให้สวยงามคือยังไง เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย อย่าเขียน ให้แบบว่า ลวกๆ ให้มันแบบ ออกมาเฉยๆ ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ ขอไปทีอ่ะ อย่างนั้นแหละ พอดีถ้าสมมุติว่าคนตรวจโปรแกรมเนี่ย หรือคนที่จะใช้โปรแกรมต่อเนี่ย เขาเข้ามาดูแล้วเขาจะ edit แก้ไขเนี่ย เขาก็จะงงนะคะ เพราะฉะนั้น การเป็น นักเขียนโปรแกรมที่ดีเนี่ย จะต้องเขียนโปรแกรมให้สละสลวยแล้วก็สวยงามนะคะ เข้าใจง่ายนั่นเอง มาดู กรอบสี่เหลี่ยมแรกนะคะ int cat อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า cat นะคะ เก็บ เลขจำนวนเต็มใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ฟังก์ชัน printf ออกมาเพื่อแสดงให้ผู้ใช้ได้รับทราบว่าเราจะกรอกอะไรเข้าไปนะคะ ไม่ใช่เป็นหน้าจอสีดำๆอย่างเดียว นะคะ ก็ printf enter your number นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายจุด2จุด เครื่องหมายอะไรไม่รู้อะ แต่มันเหมือนกับเหมือนเวลาเรากรอกอะไรแล้ว เราก็รับรู้ได้ว่าหลังเครื่องหมายนี้เราต้องกรอกที่เขาให้มา เนาะ ประมาณนี้แหละ Scanf นะคะใช้รหัส %d เพื่อ เก็บตัวเลขจำนวนเต็มเข้าไปไว้ในตัวแปร cat นะคะแล้วก็ตามด้วย semicolon นะคะ ส่วน สี่เหลี่ยมที่2นะคะใช้ char ใช้เก็บ ชุดตัวอักษรอีกแล้วนะคะเป็น ตัวแปรชื่อ cat เก็บชุดตัวอักษร20ตัวอักษรแล้วก็ตามด้วย semicolon นะคะ printf enter your name cat ให้คุณใส่ชื่อ แมวลงมาตามด้วยเครื่องหมายจุด2จุดนะคะเครื่องหมายคำพูดปิด ก็ semicolon แล้วก็ ใช้ฟังก์ชัน scanf เพื่อนำชื่อแมวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเก็บไว้ในตัวแปรนะคะเก็บไว้ในเครื่องใช้ %s นะคะอย่าลืมถ้า char ต้องใช้ %s นะคะ เอามาดูกรอบที่3ถ้าสมมุติว่ามีตัวแปรหลายตัวนะคะให้เขียนคนละบรรทัดนะคะเพื่อเก็บค่าเข้ามาในตัวแปร int cat dog เก็บ เลขจำนวนเต็มใช่ไหมคะตัวแปร cat กับตัวแปร dog เก็บเลขจำนวนเต็มprintf enter your age cat Printf นี่คือแสดงให้ผู้ใช้เนี่ยได้เห็นว่า โปรแกรมเนี่ยต้องการให้เราใส่อะไรเข้าไปนะคะ enter your age cat ก็คือใส่อายุของแมวใช่ไหมคะ แล้วก็ scan f %d อย่าลืมรหัส %d ใช้สำหรับเก็บเลขจำนวนเต็มเก็บไว้ในตัวแปร cat นะคะอีกบรรทัดหนึ่งก็ printf enter your age dog เห็นไหม การเขียนโปรแกรมที่ดีจะต้องคำนึงถึงผู้ใช้ให้มากๆนะคะ แล้วก็ scan f %d นะคะเข้าไว้ใน dog เห็นไหมเขียนมันก็จะดูง่ายนะคะถ้าใครเข้ามา edit โปรแกรมต่อจากเราเนี่ยมันก็จะเขียนมันก็จะดูง่ายนั่นเอง char cat ทีนี้อีก อันนึงก็คือ char cat เก็บ ชุดตัวอักษรอีกแล้วหลายตัวแปรก็เราสามารถนำมาเขียนในบรรทัดเดียวได้นะคะ cat 20 dog 20 ตามด้วย semicolon นะคะ printf enter your name cat บรรทัดหนึ่ง scan f %s นะคะเข้าไว้ใน cat printf enter your name dog นะคะแล้วก็ scan f %s ไว้ที่ ตัวแปร dog นะคะ จะสังเกตว่าทำไม ชุดการเก็บชุดตัวแปรไม่มีเครื่องหมาย and ล่ะ ก็ครูกิฟก็ลองรันดูแล้วนะคะ มันก็ใช้ได้นะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้สำหรับชุดตัวแปรเก็บตัวอักษรนะคะ ใส่หรือไม่ใส่มีค่าเท่ากันนั่นเอง รูปแบบการใช้ scanf ต่อนะคะมาดูทีนี้เราลองเขียนโปรแกรมแล้วก็ลองรันดูซิ ก็จะเป็น int cat print enter your number ใส่จำนวน เข้ามาซิบอกผู้ใช้ว่าให้ใส่จำนวนแมวเข้ามาซิแล้วก็ scanf %d เก็บไว้ในตัวแปร cat ใช่ไหมคะ เมื่อผู้ใช้ใส่เข้ามาแล้วก็นำค่าที่ใส่เข้ามาเนี่ยไปเก็บไว้ในตัวแปร cat นะคะ จากนั้นอ้าวเราลองดูซิว่า เราใส่เข้าไปผู้ใช้ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันเก็บไว้ในตัวแปร cat จริงหรือเปล่า เราก็ลอง print f ดูนะคะ print f age เท่ากับ %d ถ้าเราจะ ให้มันแสดงตัวเลขออกมาต้องใส่สัญลักษณ์ %d นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรนั้นๆ ที่เราจะให้แสดงออกมานั่นเองนะคะ ตามด้วย semicolon พอ ปริ้นออกมาแล้วก็จะได้ enter your number เห็นไหม พอปริ้นออกมาทางหน้าจอนะคะ ก็จะสวย ดูรู้สึกว่ามันดูดีอ่ะ แล้วอันนี้คือตัวที่ผู้ใช้เข้า ใส่เข้ามานะคะพอเรากด enter ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะปริ้นออกมา age เท่ากับ 10 ก็คือ แปลว่ามันเก็บเข้ามาในตัวแปร cat แล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 2 char cat ชุดตัวแปรชุดรูปแบบตัวอักษร 20 ตัวอักษร dog 20 print enter your name cat ก็คือให้ผู้ใช้ใส่ชื่อแมวเข้ามานะคะ แล้วก็ scan f ใช้ %f เก็บเข้าใน ตัวแปร cat นะคะ แล้วก็ลองปริ้นออกมาซิว่า สิ่งที่ผู้ใช้ใส่เข้าไปอ่ะมันเก็บไว้ในตัวแปร cat หรือเปล่า เราก็ลองดู name เท่ากับ %s แล้วก็ชื่อตามด้วยชื่อตัวแปรนะคะ ที่เราต้องการให้มันแสดงนะคะ อันนี้ ผู้ใช้ใส่คำว่าคิมมิจิลงไปนะคะ มันก็จะออกมาเป็น name เท่ากับคิมมิจิ เห็นไหม เหมือนกับสิ่งที่ผู้ใช้ใส่เข้ามาเลยนะคะ เฉลยการบ้านสไลด์ที่แล้วมีคนผิดเยอะเลย โอ้ เสียใจจัง ก็ บอกไปแล้วว่าถ้าจะให้เป็น ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ในที่รันโปรแกรมมัน 10.20 ใช่ไหม เราต้องใช้เปอร์เซ็นต์จุด 2f นะคะ ลืมไปแล้วเหรอ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์จุด 1f ก็จะได้ทศนิยมแค่ 10.2 ใช่ไหม แต่ที่ครู Give run โปรแกรมมันเป็น 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์จุด 2f นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d อันนี้ก็ถูกกันเยอะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ c แล้วก็เปอร์เซ็นต์ s นะคะ ตามนี้ ทีนี้มีการบ้านให้อีก ข้อหนึ่งนะคะ ง่ายง่ายมากเลย ให้เขียนโปรแกรมรับค่า ตัวเลขทศนิยม ตัวเลขจำนวนเต็ม และชุดตัวอักษรนะคะ เก็บไว้ในตัวแปรที่มีชื่อว่า โบโบ บูบู นานะ นะคะ ตามลำดับ แล้วให้แสดงผลออกทางหน้าจอ ดูซิว่าสิ่งที่ ใส่เข้ามาเนี่ย มันจะแสดงผลไหมนะคะ ให้สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวสไลด์หน้าจะมาเฉลยอีก อย่าผิดอีกนะคะ <laughs>